ได้ก็โอเคเข้าสู่ paper นะครับวันนี้ก็อาจจะมีหลายตัวหน่อยก็เป็นงบนะครับตัวแรกเลยโอ้โห เขาเรียกว่าภูมิใจนำเสนอมากก็คือตัว NEO นะครับเพราะว่า
ครับ
NEO ก็ TISCO เองก็เป็นผู้underwrite นะครับก็ถือว่ากำไรไตรมาสที่ 1 ออกมาเนี่ย268 ล้านก็โตขึ้น 49% year on year 86% Q on Q เลยนะครับก็ถือว่ามากกว่าที่เราตลาดคาดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ถ้าเป็นกำไรจากการดำเนินงานก็ 287 ล้านอันนี้ก็บวก 60% year on year แล้วก็ 86% Q on Q อันนี้ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ESOP ที่มีเข้ามานะครับถ้าไม่รวมนี้ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยธุรกิจคือดีมากกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับรายได้รวมเนี่ยบวกเกือบ 9% ก็มาจาก Personal Care แล้วก็ Baby and Kids ซึ่งอันนี้เขาก็เป็นอันดับ 1 อยู่นะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ Personal Care เนี่ยโตถึง 22% เลยนะครับแล้วก็กลุ่ม Household นะก็ซึ่งเป็นก้อนใหญ่ของเขาก็เป็นทรงตัวก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งก็คือเรื่องของยอดขายต่างประเทศดูจะซอฟต์ลงนะครับอาจจะติดลบประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวยอดขายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ตัว GP ของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ Margin ก็เป็นเกือบประมาณสัก 46% ละก็เรียกว่าเป็น new high เลยนะครับเพราะว่าตัวราคาวัตถุดิบซึ่งมีปัญหาในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับลดลงแล้วอันนี้ก็ทำให้ Margin กลับมาสู่ระดับเดิมที่มากกว่า 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นไตรมาสที่2เนี่ยก็เชื่อว่ายังเติบโตต่อนะครับแล้วเติบโตโดยเฉพาะ year on year เนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่ชัดเจนแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องของ Q on Q เนี่ยอาจจะมีนิดนึงก็คือวัตถุดิบเนี่ยในช่วงไตรมาส2มีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอันนี้ก็อาจจะทำให้ margin ลดลงได้นิดนึงนะครับแต่ก็ โดยภาพรวมก็ถือว่ายังไปได้ต่อนะครับก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับก็ราคาอยู่เป้าหมายที่ 52.5 บาทนะครับตัวนี้ อีกตัวซึ่งเป็นตัวที่เราเชียร์มาตลอดก็คือ AWC นะครับกำไร 1.6 พันล้านก็โตขึ้น 13% year on year แล้วก็ 18% Q on Q แต่ถ้าไม่รวมรายการพิเศษพวกกำไรอะไรต่างๆเนี่ยก็ออกมาที่ 681 ล้านก็ยังดีกว่าที่เราคาด 13% นะครับนี่ก็รายได้หลักที่โตขึ้นก็มาจากตัวโรงแรมนะครับเพราะว่าโรงแรมเนี่ย ตัวค่าห้องโดยภาพรวมเนี่ยโตขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็สูงกว่าปี 2019 แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น all time high ในช่วงนี้เลยงั้นเนี่ยในภาพของฝั่งโรงแรมเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่จะเติบโตในช่วงจากนี้ไปนะครับในส่วนของ Retail เนี่ยก็ลบ 3% year on year Office ก็บวก 3% ส่วน 2 ส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะ offset กันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่พิเศษนักนะครับงั้นเรามองแล้วไตรมาสที่ 2 ก็ยังน่าจะยังได้อยู่จากการท่องเที่ยวที่ยังฟื้นตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เกี่ยวเนื่องกับที่เราเชียร์ในธีมของ Entertainment Complex ด้วยว่าถ้ามันมีข่าวแล้วออกมาเนี่ยตัวนี้น่าจะได้ประโยชน์สูงสุดเหมือนกันเราก็ยังแนะนำซื้อนะครับก็เป็นหนึ่งใน top pick ของกลุ่มโรงแรมเลยก็เป็น target price ที่ 5.8 เหมือนเดิมนะครับ อีกตัวเป็น BDMS ก็สั้นๆเลยก็คือรายได้ภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ 4.1 พันล้าน ตัวกำไรเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็บวก 3% Q on Q นี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เพราะว่าปกติไตรมาสที่1เนี่ยจะเป็น low season ก็ผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ในช่วงไตรมาสที่1เนี่ยก็มาช่วย offset ของรายได้จากตัวนักผู้ป่วยที่เป็นตะวันออกกลางในช่วงรอมฎอนที่หายไปนะครับนี่ก็ถือว่ามาชดเชยกันได้ ต่างชาติดีขึ้นนะครับ พวกจีนฝรั่งเศสUS เนี่ยก็คือดีขึ้นก็จะมีตะวันออกกลางที่ลดลงไปนะครับ แต่ว่าปัจจุบันรายได้ต่างชาติก็เพิ่มขึ้นเป็น 30%ของรายได้รวมแล้ว ก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจาก 20 ปลายๆตอนนี้ก็แตะที่ 30%แล้ว ภาพรวม GP ก็ปรับขึ้นดีขึ้นนะครับนิดนึงนะครับก็มาจากที่ผู้ป่วยต่างชาติเพิ่มขึ้นนี่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่ ticket size ของต่างชาติจะมากกว่านะครับนี่ก็เรียกว่าค่ารักษาต่างๆ ก็จะสูงกว่าคนไทยนะครับอันภาพรวมไตรมาส 2 ก็ยังอาจจะมีการลดลงเป็นฤดูกาลนะครับก็จะลดลง Q on Q นิดหน่อย แต่ภาพก็ดีแต่ว่าอาจจะดีสู้ BH ไม่ได้ก็ถือไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนักนะเพราะแค่ว่าดีกว่าที่คาดนิดหนึ่งนะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับถือว่าถ้าถือเป็น long term เนี่ยก็ยังได้อยู่ที่ราคาเป้าหมายที่ 37 บาทนะครับ อีกตัวที่เป็น top pick ของเราในกลุ่มโรงพยาบาลก็คือ PR9 PR9 นี่ออกมา 159 ล้านโตขึ้น 46% year on year แต่ว่าลดลง 15% Q on Q ตามฤดูกาลอย่างที่เคยบอกไป ก็ดีกว่าที่เราคาดเกือบ 10%นะครับ ตัวรายได้ของต่างชาติเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเติบโตได้ดีตามที่เขาโฟกัสเลยว่าจะทำให้ต่างชาติเป็นส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็โตได้ถึง 25%รายได้จากคนไทยเนี่ยโต 10%นะครับก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาทำต้องการนะครับแล้วก็ปัจจุบันรายได้ต่างชาติเนี่ยเป็น 15%แล้วนะครับจากเดิมประมาณแค่ 10 ต้นๆ ก็ถือว่าจะค่อยๆ ปรับขึ้นมานี้ก็เป้าหมายเขาน่าจะเกิน 20%ขึ้นไปในปี 2 ปีนี้นะครับ Margin ก็ดีนะครับก็เพราะผู้ป่วยต่างชาติที่สูงขึ้นก็ทำให้ Margin ดีขึ้นด้วย ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่เราชอบในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับไตรมาส 2เราโดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีขึ้นด้วยที่การที่เขาจะเป็นเอเจนซี่ในที่จะได้จากประเทศคูเวตด้วยนี่ก็น่าจะเป็นส่วนที่เสริมขึ้นมานะครับภาพรวมก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายอยู่ที่ 23 บาทเช่นเดิมนะครับ อีกตัว Mac ก็ออกมาอาจจะดูไม่ค่อย ที่เอามาพูดวันนี้เพราะว่ามันเป็นตัวนึงที่เราแนะนำในตัว DCA ที่เป็นปันผลนะครับงบอาจจะออกมาดูแล้วอาจจะเรียกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมาก แต่สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือว่าภาพรวมเนี่ยเขายังเป็นกำไรได้ค่อนข้างโอเค ถึงแม้ Same Store Sales เนี่ยจะบวกแค่ประมาณ 0.2%แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าภาพรวมที่ ธุรกิจของเขาเนี่ยมันยังไปได้ดีอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่มีเงินสดอยู่ค่อนข้างเยอะ ยังอยากแนะนำในเชิงของการรับปันผลนะครับ เพราะว่าโดยราคาตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายิวของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 6-7%เลยต่อปีนะครับ แล้วก็จ่ายปันผล 2 ครั้งแต่ต่อปีด้วย ภาพของกำไรไตรมาสของเขาที่ออกมาเนี่ยก็ เรียกว่าไม่ได้ดูแย่อะไรก็ยังซื้อได้หรือว่าถือยาวๆได้ เป้าหมายก็ยังอยู่ที่ 14.2 เหมือนเดิมสำหรับตัว Max นะครับ สุดท้ายของ paper ก็เป็น AOT นะครับ ตัวนี้เราก็มีการปรับประมาณการแล้วก็ปรับเรตติ้งจากถือเป็นซื้อด้วย ราคาเป้าหมายก็เพิ่มขึ้นเป็น 81 บาทนะครับ เพราะว่าไตรมาสที่ 2 ของเขาเนี่ยออกมาที่กำไร 5.8 พันล้านนี่ดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ อันนี้ก็ถือว่า in line ละแต่ว่าจุดที่เรามาปรับเนี่ยเพราะว่าเรามองถึงเรื่องของที่เขาการช่วยเหลือที่เขาจะให้กับ King Power เนี่ยดูแล้วน่าจะลดลงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า risk ตรงนั้นเนี่ยหายไปบวกกับ จำนวนผู้โดยสารที่มากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำ forecast ต่ำกว่า 30 ล้านคนสำหรับผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 34 ล้าน ก็เป็นตัวที่เราปรับหลักนะครับ ก็ทำให้มีการปรับตัว AOT ขึ้นมาเป็นซื้อนะครับ ถ้าเป้าหมายใหม่อยู่ที่ 81 บาทครับผม paper ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีก 10 กว่า paper ที่เราส่งเมลให้กับนักลงทุนเหมือนเดิมนะครับ ว่ายังไงก็ถ้าต้องสนใจงบตัวไหนก็อาจจะดูจากอีเมล แล้วก็ดูจาก paper ของทาง IC ก็ได้นะครับ มีงบอีกประมาณ 10 กว่าตัวเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอามาสรุปกันมันเยอะมากนะครับ